หัวผิดทาง หัวผิดทาง
ใช่ครับ
หัวผิดทาง หัวต้องอยู่ข้างใน เออ เออ หัวอยู่ หัวอยู่ข้าง เออ เอาลง เออ โอเค สวยมาก อ่ะ เหมือนกัน เหมือนกันตรงนู้น ทำดีๆ ทำดีๆ เออ เออ ไหนจะถึงไหนแล้ว อ่ะ เอาอ่างอีกตัวหนึ่ง เหมือนกันเลย ม้วนหัวให้ถูกสิ อ่ะ สวย อ่ะ มอม้า
หมอมักจะเค็มเป็น
อ่ะ ลองเขียนดูค่ะ
เอาไม่ผิดผิด
อ่า สวย โอเค อ่ะ สอเสือค่ะ
เสือ
ม้วนหัวก่อนค่ะ อ่า อ่า โอเค อ่า ทำหางด้วยสอเสือ อ่า สระอีค่ะ อ่า โอเค สวย นอนหนูค่ะ โอเค เก่งแล้ว อ่า อ่านก่อนค่ะ บอเอเบ
โบโบเอเว
งอเอเง
โงเอเง
ชอเอเจ
โจเอเจ
อืม โอเค